ชนิดของหัวเชื่อมแก๊ส ในบทเรียนนี้จะเป็นการสอนวัดขนาดความหนาของท่อทองแดงที่จะเชื่อม แล้วเลือกขนาดหัวทิปเชื่อมให้เหมาะสม เพื่อให้ผู้รับการฝึกสามารถเลือกใช้งานหัวเชื่อมแก๊สได้อย่างถูกต้อง โดยมีเครื่องมือและอุปกรณ์ที่ต้องเตรียมดังนี้ 1. หัวเชื่อมแก๊สขนาดต่างๆ จำนวน 1 ชุด 2. เวอร์เนียคาลิปเปอร์จำนวน 1 ตัว ในส่วนของวัสดุมีดังนี้ 1. ท่อทองแดงขนาด 1/4 นิ้ว ความยาว 10 เซนติเมตร จำนวน 1 เส้น 2. ท่อทองแดงขนาด 3/8 นิ้ว ความยาว 10 เซนติเมตร จำนวน 1 เส้น 3. ท่อทองแดงขนาด 1/2 นิ้ว ความยาว 10 เซนติเมตร จำนวน 1 เส้น 4. ท่อทองแดงขนาด 5/8 นิ้ว ความยาว 10 เซนติเมตร จำนวน 1 เส้น ขั้นตอนปฏิบัติงาน เริ่มจากการเลือกท่อที่จะทำการเชื่อมมาอย่างน้อย 3 ขนาด ใช้เวอร์เนียคาลิปเปอร์วัดขนาดของท่อ และวัดความหนาของท่อ เลือกขนาดหัวทิปให้เหมาะสมกับขนาดท่อ โดยใช้เกณฑ์ในการเลือกขนาดหัวทิปดังตาราง ยกตัวอย่างเช่น หากเลือกใช้ขนาดหัวทิปเบอร์ 0 จะต้องเลือกใช้ท่อที่มีความหนา 0.79 มิลลิเมตร เป็นต้น จากบทเรียนข้างต้น จะเห็นว่าการเลือกขนาดของหัวทิปจะต้องพิจารณาจากความหนาและชนิดของโลหะที่จะเชื่อม หากเลือกหัวทิปที่ใหญ่เกินไป จะทำให้แนวเชื่อมมีขนาดใหญ่ และอาจทะลุได้ ส่วนการเลือกหัวทิปที่เล็กเกินไป จะทำให้ปริมาณความร้อนไม่เพียงพอสำหรับหลอมละลายโลหะ ทำให้เสียเวลาในการเชื่อม